สวัสดีครับ วันนี้ TFBYJChannel นะครับ เราจะมา แนะนำนะครับ การเก็บ Transformer จี วัน นะครับกับ แก๊งจิ๋ว ซึ่งถ้าเป็นลายของเล่นเขาจะเรียกว่า MINIBOT นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย MINIBOT เนี่ย มันเป็นของเล่นซึ่ง ออกมานานมากแล้ว เป็น ของเล่นที่เป็นวินเทจทื่อๆนะครับแปลงร่างทื่อๆง่ายๆนะครับบรรดาแก๊งๆของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัว นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเก็บ ซึ่งผมว่า เป็นตัวที่ คล้ายในการ์ตูน Transformers จี วัน มากที่สุด นะครับ ซึ่งเป็นตัวสมัยใหม่ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละตัว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะออกมาเป็นแพ็คๆนะครับ เป็นหุ่นคันเล็กๆ ร่างรถคันคันเล็กๆ จะมีอยู่ หลายตัวอยู่นะ <coughs> แต่วันนี้เนี่ยที่ผมจะแนะนำนี่ก็คือ คือคุณต้องเก็บ เฉพาะเฉพาะตัวที่ผมบอกก็ได้ หรือบางคนก็จะละเลยเถิดไปถึงตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวที่ ผมจะแนะนำนี้เป็นของสมัยใหม่ก็คือ ตั้งแต่ซีรีส์ ผมไม่แน่ใจนะว่าก่อนหน้านั้นมันมีหรือเปล่า นะครับ แต่ที่ผมจะมาแนะนำส่วนใหญ่จะเริ่มจากซีรีส์ Combiner War นะครับ ความเป็นมาของของเล่น Transformer จี วัน แก๊งนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ สมัยก่อนเนี่ยของเล่นมันยังไม่ออก ที่เหมือน ในการ์ตูนทั้งร่างรถและร่างหุ่น นะครับ ส่วนใหญ่ต้นกำเนิดที่ทำก็คือ ทำมาเป็นของเล่นเนี่ยก็คืองานของค่าย Third Party นะครับ ซึ่งมีหลายค่ายซึ่งทำออกมา แต่ตอนนี้เนี่ย ปัญหามันคือ เหมือนจริง นะครับ แต่ เมื่อย้อนกลับไปช่วงนั้นสักประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเนี่ย มันเหมือนเหมือน เมื่อย้อนกลับไปนะครับ เมื่อ หกเจ็ด ปีมันเหมือน แต่ราคามันค่อนข้างที่จะแพง นะครับ แล้วก็บวกกับ วัสดุ ของงาน Third Party สมัยก่อนเนี่ย บางค่ายเนี่ยมันยังไม่ดี นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อมาถึงปัจจุบันเนี่ย ของเล่นงานลิขสิทธิ์แท้ ที่ผมจะแนะนำนี้เป็นตัวของแท้นะครับ Hasbro แล้วก็ Takara หรือ Takara รวมกัน แต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็น Hasbro แล้วก็ ไม่แพง นะครับ ไม่แพง อ่ะนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำตามนี้ก่อน นะครับ ตัวที่ผมจะมาแนะนำตัวแรกเลยนะครับ <coughs> อันนี้คือเจ้าวิลลี่นะครับ เจ้าวิลลี่ แต่ในกล่องเนี่ยเขาจะไม่ให้อาวุธมานะครับ แล้วอาวุธของเจ้าวิลลี่เนี่ยคือหนังกระติกนะครับ คือหนังกระติก <laughs> นะครับ อันนี้คือเจ้าวิลลี่เป็นตัวที่อยู่บนดาวไซเบอร์ทรอนนะครับ อยู่คนเดียว แล้วก็ร่างรถเนี่ยแปลงเป็นรถ Cybertronian Mode นะครับ ซึ่งไปเจอแก๊งออโตบอทไปเจอก็คือกิมล็อกนะครับ ก็เป็นคู่ปรับของกิมล็อกเหมือนกันก็คือชอบแย่นะครับ อันนี้คืออาวุธของเจ้าวิลลี่ อันนี้น้องท่านหนึ่งโมให้ผมนะครับ ก็ใช้เศษ <coughs> พวกกันผ้านะครับ เศษกันผ้า แล้วก็พวกแผงนะครับ แล้วก็มาเจาะแล้วก็มาเสียบ แล้วก็อุปกรณ์ของน่าจะเป็นพวกเลโก้หรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นกลมๆ เอาให้เจ้าวิลลี่ถือ อันนี้ adapt เอาเองนะครับ ดังนั้นก็เลยได้เจ้าวิลลี่นะครับ ยิง ยิงหนังกระติก ซึ่งตัวนี้ทำไมมันถึงชื่อ MINIBOTS นะครับ ส่วนใหญ่แก๊งนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ย ในการ์ตูนตัวจะเล็กนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวจะจิ๋วเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวจะเล็กจะไม่ถึงไซส์ ถ้าเราเก็บเป็นของเล่นจะไม่ถึง Deluxe Class ไซส์ของมันจริงๆคือ Legend นะครับ Legend Class ซึ่งต่ำกว่าไซส์ Deluxe Class นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นงาน Third Party เนี่ย Third Party จะทำเป็น เอ็ม พี Scale ตัวจะค่อนข้างแพงหลายพันในสมัย หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ตัววิลลี่ถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่ อยู่ไม่กี่ค่ายที่ทำนะครับ แล้วราคาค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย คือผมจำไม่ได้ มันจะเริ่มจากซีรีส์ Combiner War แล้วก็ Titan Return นะครับ ส่วนใหญ่ๆหลักๆจะมีอยู่ สอง ซีรีส์นี้นะครับ ตัวที่หนึ่งคือวิลลี่ แล้วคุณก็เอาไปสมัยนี้คุณเก็บไซส์ Deluxe Class งานของ Earthrise งานของซีของ Earthrise นะครับ มันจะไม่มีวิลลี่ ดังนั้นคุณเก็บพวก ต่างๆในซีรีส์ใหม่ๆไปแล้วยังขาดแก๊ง MINIBOTS วิลลี่ตัวนี้แนะนำนะครับจะได้ถูกต้องตามฮวงจุ้ยแต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาของ เจ้าตัววิลลี่เนี่ยงานค่อนข้างที่จะกากมากก็คือหลวมมากนะครับ เมื่อแปลงเป็นรถเนี่ยจอยของจอยขาต้องหลุดมาแน่นอนเพราะเป็นระบบจอยซะส่วนใหญ่ นะครับ เนี่ยจะค่อนข้างที่จะงอกแงกงอนแง่น นะครับแต่อันนี้ก็ต้องแลกมาซึ่งราคาราคาก็ คือผมว่ามันต่ำที่สุดแหละเพราะว่าอยู่ประมาณห้างน่าจะอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ปัญหาคือไม่ค่อยมีในห้าง นะครับถ้ายังไงก็ถ้าถ้าท่านใดเจอนะครับก็ลอง จัดกันซะผมว่า น่าจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวด้วยเพราะว่างานรีที่เป็นซีรีส์ใหม่ๆยังไม่เห็นเลย นะครับไม่ Combiner War ก็ Titan Return นะครับลองหาดูโอเคผ่านไปสำหรับตัวที่หนึ่งนะครับเจ้าวิลลี่ นะครับ ตัวที่สองนะครับ เจ้าบานตัวนี้ ผมชอบเหมือนกันก็คือเท่มาก นะครับ มันเหมือนเป็นหน่วยรบซึ่งบูชิมหายเลยไอเนี่ย นะครับแล้วลักษณะเนี่ยหัวของมันจะเหมือนเจ้า Hammerhead นะครับจาก X-Men หรือเปล่า นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตัวเล็ก ตัวจะดูป้อมๆนะครับป้อมๆน่ารักน่ารัก อาวุธไม่มีมาให้ นะครับตัวนี้พอดีพี่ม่อนเขาหล่อเรซินมาให้ นะครับพวกอาวุธปืนก็เลยเอามาให้ถือ ตัวนี้เนี่ยครับจะเป็น น่าจะเป็นของ Combiner War งาน Third Party แพงมาก นะครับจะมี ที่ จะมีค่ายที่ทำอยู่ดีๆน่าจะเป็นของ Bad Cube นะครับโคตรแพงหายาก ร่างหุ่นป้อมๆน่ารักน่ารัก ร่างรถเขาจะเป็นรถอ่าเหมือน Land Rover นะครับ Land Rover แล้วทีเด็ดของเจ้าบานเนี่ย รถสามารถมุดดินหรือดำดินได้ก็คือ มันจะมี option ตอนในการ์ตูนนะครับมีหัวสว่าน แปะไว้ที่หน้ารถแล้วก็ดำดินได้ซึ่งของเล่นของ Bad Cube เนี่ยทำออกมาเหมือนเลยแล้วก็งานดีด้วย นะครับ แล้วก็อันนั้นจะเป็นงาน Third Party เขาจะทำมาเป็นไซส์ เอ็ม พี Scale เราจะไปยืนกับแก๊งพวก เอ็ม พี ตัว ส่วนสเกลมาตรฐานคือ ยี่สิบห้า เซน นะครับแต่ Bad Cube จะทำย่อลงมา ก็เหมือนไอ้พวกเนี้ยซึ่งจะเป็น Legend Card นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เจ๋ง นะครับตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่ห้ามพลาดเพราะเป็น จี วัน รุ่นแรกๆเหมือนกับเจ้าวิลลี่ นะครับนี่ตัวที่สองนะครับ ต่อมาตัวที่สาม นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเดียวจาก Autobot นะครับที่ แม่งบินได้ก็คือมันเป็นเครื่องบิน นะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย Autobot แม่งจะเป็นรถหมดเลย อันนี้เป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ยังไม่รวมพวก Combiner ทั้งหลาย <coughs> ที่เป็น Aerial Bot ก็คือ Superior นะครับ มีไอ้นี่ตัวเดียวก็คือเจ้า Power Glide นะครับ เจ้า Power Glide เนี่ยจะเป็นเครื่องบิน สมัยนั้นผมไม่แน่ใจเป็นเครื่องบินเลยแต่น่าจะเหมือนเครื่องบินรบนั่นแหละนะครับ เพราะมีอาวุธมีอะไร แต่ Power Glide เนี่ยจะเป็นเมื่อแปลงเป็นร่างหุ่นเนี่ยจะตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ นะครับ แล้วก็บทบาทของมันก็เด่น มีฉากที่มี ส่วนร่วมกับมนุษย์ มีสายใยผูกพันกับมนุษย์นะครับ เจ้า Power Glide แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บู๊เหมือนกับตัวบานเจ้าบานนะครับ ส่วนเจ้าวิลลี่เนี่ยยังไม่ค่อยบู๊เพราะยังเด็กๆ จะเหมือนหุ่นที่มันเด็กๆนะครับ แต่อันนี้เจ้า Power Glide นะครับ จะ ถือว่า ดี แล้วก็ไซส์นี้ถูกต้องเพราะสมัยก่อนเนี่ยงาน Third Party ก็ออกนะครับ ตัวนี้ก็หายากผมจำไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยค่ายที่ทำโบราณโบราณจะเป็นค่ายไอเกีย นะครับ แล้วก็จะมีอีกค่ายอื่นแต่ผมจำไม่ได้ต้องขออภัย นะครับ แล้วเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นของ Combiner War นะครับ เจ้าเจ้า Power Glide ตัวนี้ นะครับ ยังสามารถแปลงเป็น อ่าเขาเรียกอะไร fan made เอาเอง สามารถแปลงเป็นปืนให้พวก Combiner War ถือได้ นะครับสำหรับเจ้า Power Glide อ่า ตัวนี้นะครับ ไซส์จะไม่ใหญ่ Legend Class เหมือนกัน แต่ตอนนี้อาวุธเขาจะไม่ให้มา ระบบการแปลงร่างจะง่าย นะครับ ผ่านไปแล้ว สาม ตัวนะครับสำหรับแก๊ง MINIBOTS ตัวที่สี่ เจ้า ยู เอฟ โอ น้อย นะครับ อันนี้ไม่มีปืนนะครับ ปืนเหมือนเดิมครับ ผมเอามาถือเอง เจ้า ยู เอฟ โอ แปลงร่างเป็น ยู เอฟ โอ กลมๆนะครับ น่ารักน่ารัก อันนี้คือเจ้า Cosmos นะครับ เป็นหนึ่งใน Autobot ที่ อ่าอุ่นจะร่างในการ์ตูนจะอ้วนๆนะ อันนี้เขาจะทำทรงแบบ มีมีเอวมีอะไรนะครับ แต่ร่างจริงจะดูป้อมๆเล็กๆ แล้วร่างจานบินเนี่ยจะป้อมๆเหมือนกัน แต่ของเล่นมาจะ ค่อนข้างที่จะทำแบนๆนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ อันนี้ นะครับก็จะเหมือน ภารกิจคือของเจ้าคอสมอสเนี่ยการสำรวจ เพราะมันเป็นยาน ยู เอฟ โอ นะครับ มันก็จะบินไปตามจักรวาลอวกาศนะครับ ไปสำรวจว่า มีอะไรที่ไหนอะไรยังไง สำรวจในที่นี้อาจจะเป็นเหมือนสอดแนมด้วยก็ได้ นะครับ แต่เวลาบูเนี่ยบูเหมือนกัน นะครับ แล้วก็งาน Third Party ก็ทำออกมาหลายค่ายเหมือนกัน นะครับสำหรับเจ้าคอสมอสนี้ นะครับ สีมันจะค่อนข้างที่จะสดใสครับ สีเขียวตัดเหลืองหัวแดง นะครับ เจ้าคอสมอสนะคอสมอส นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ต้องเก็บ นะครับ ผมที่ผมบอกมานี่คือต้องเก็บ นะครับ แต่อาจจะมีนอกเหนือจากนั้นแล้วแต่ท่าน นะครับ ผ่านไปนะครับ สี่ตัว อ่ะเอาตัวนี้ก่อน เจ้าเกียร์นะครับ Autobot เกียร์นะครับ จาก น่าจะ Combiner War เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับ <coughs> มันจะกวงๆของเล่นเนี่ย เพราะว่า มันก็ไว้พับแปลงเป็นร่างรถนั่นแหละนะครับ แต่มันจะกวงๆไม่มีตัวปิดเห็นไหมครับ งาน Third Party ทำเหมือนกัน นะครับ ก็แพงด้วย เจ้าเกียร์เนี่ย จำก็จะมีตอนของเขาเหมือนกันที่เด่นๆนะครับ แต่ เราจะจำมันได้ก็คือหัวมันเนี่ย มันจะอยู่ในเหมือนใต้สเกิร์ตรถอย่างเงี้ยนะครับ หัวจะไม่ได้โผล่ขึ้นมาเป็นอิสระ นะครับ หัวมันจะอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ตัวเจ้าตัวเนี้ยก็จะเด่นอยู่ประมาณนี้ นะครับ ในร่างรถของของเขาเนี่ยก็จะเป็น รถกระบะคันน้อยๆคันไม่ใหญ่ นะครับ แล้วก็ถามว่าบูตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยบดไม่ค่อยบูเท่าไหร่ แต่เวลาลุยเนี่ยเขาต้องลุยด้วย นะครับ ก็จะมีบางตอนซึ่งเป็นตอนของเขา นะครับ แต่ของเล่น ชุดเนี้ย ตัวนี้ ผมว่ายังไม่ค่อยเหมือน กับสี่ตัวที่ที่ผม หยิบมาให้ดู นะครับ แต่ยังไงคุณก็ต้องเก็บ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บของที่ผมบอกนะ มันก็จะไม่มีซีรีส์ไหนที่มันมีไซส์ขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ ราคาด้วยนะครับ ตีสักอ่ะล่าสุดเนี่ยเซลเซลกันเนี่ย แต่บางตัวมันก็เรามันมันไม่น่าสนใจ ที่เห็นเห็นเนี่ยสามสี่ร้อยมีแน่ที่ลดลดนะครับ ตัวไม่อย่างอย่างเกียร์เนี่ยอาจจะไปถึงร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมันบางคนบอกมันไม่เด่นใช่ แต่ตัวเนี้ยมันต้องมี นะครับ ของมันต้องมีอ่า อ่ะตัวที่ห้านะครับ ตัวต่อไป นี่ครับ เจ้า Sea Spray นะครับ ร่างแปลงก็จะเป็นเรือบรรทุกสะเทินน้ำสะเทินบก บทของเจ้า Sea Spray มีเยอะเหมือนกัน นะครับ จะคล้ายๆหน่วยลาดตระเวนเหมือนกัน เวลาบูก็ต้องบูเหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีอาวุธมาให้ นะครับ คือเรื่องเรื่องว่าประกอบตอนเป็นร่าง เรือสะเทินน้ำสะเทินบก งาน Third Party ล่าสุด ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นค่าย X ที่ผมรีวิวไว้ด้วยนะครับ X t r a n b o t นะครับ ตัวที่ลาก ให้เจ้า Bumblebee เล่นเป็นสกี อ่านะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น สังเกตง่ายๆก็คือเขาจะมีใบพัดนะครับ ซึ่งตอนเป็นเรือเนี่ยมันจะเป่าให้เรือแล่น แล้วก็เท้าของเขาจุดเด่นก็คือเป็นตีนเป็ด ก็คือเป็นหัวเรือนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คืออีกเจ้าหนึ่ง MINIBOT ที่ มีบทเด่น นะครับ บทเด่นเหมือนกัน แต่แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นนักบู๊ นะครับ ก็ลาดตระเวน มีภารกิจบ้างบางฉะบางบางตอน นะครับ แล้วก็ Third Party ทำออกมา ล่าสุด X t r a n Bot นะผมยังเก็บเลยนะครับ ก็งานดี งานดีมากเพราะเหล็กเยอะ นะครับ เป็น เอ็ม พี Scale ถ้าใครเก็บนะครับ ก็ต้องเก็บ ถ้าเป็น เอ็ม พี นะครับ Masterpiece ก็เก็บเป็นของ X t r a n Bot แต่ถ้าเก็บงาน Earthrise งาน Seed Commander War หรือ Titan Return ซีรีส์พวกนี้ ที่เป็นไซส์ Deluxe Class พวกนี้ แล้วเจ้าพวกนี้สังเกตใช่ไหมครับ มันจะตัวเล็กก็เก็บเป็นไซส์ Legend Legend Class ตามนี้นะครับ อันนี้ผ่านมาแล้ว หก ตัวนะครับ ตัวต่อไป จะเป็นตัวสุดท้าย นะครับ อันนี้ก็คือเจ้า Beast Comber นะครับ ซึ่งในบรรดาทั้งหมดเนี่ยผมชอบไอ้ตัวนี้มากที่สุด นะครับ เพราะชอบเฉพาะตอน ของเล่นตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ Beast Comber เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Transformer Generation หนึ่ง นะครับ ซึ่งร่างแปลงเนี่ยจะเป็นรถ buggy รถ buggy นะครับ ซึ่งเป็นรถ รถที่ใช้ในทะเลทราย นะครับ จะไม่มีหลังคา หลังคาจะเป็น roll bar นะครับ แล้วหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือเหมือนเหมือนใส่แว่น นะครับ เหมือนมันใส่แว่น ตัวนี้ ผมชื่นชอบเพราะว่า มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งก็คือ บทของมันเลยเนี่ยเจ้า Beast Comber เนี่ย มันจะ เป็นคนรักสงบ นะครับ สรรพสัตว์ทั้งหลายแหล่นกเนก จะชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนรักสงบ นะครับแล้วก็จะมี ตอนที่เขาไปนอนหรืออะไรชอบนอนอยู่ในป่า แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่ามันมีบึงน้ำอยู่ บึงหนึ่งเป็นทะเลสาบซึ่งทะเลสาบนั้นน่ะ เป็นทะเลสาบ ซึ่งเป็นทองก็คือถ้าลงไปจุ่มเมื่อไหร่อาบเมื่อไหร่ตัวจะเป็นทองคำแล้วก็จะเป็นเกาะ คืออดยังไงอะเป็นอมตะ บีสคอมเบอร์ไม่รู้ นะครับ แต่ไอ้พวก Decepticon เวนรู้ ก็มาที่แหล่งน้ำนี้ก็ลงมาเล่นน้ำกันนะครับแล้วก็ทำให้ทำลาย ยิงไอ้นู่นยิงไอ้นี่ ทำให้เกิดสัตว์ป่าไม่ไม่ไม่มีที่อยู่ นะครับ ตอนหลังเจ้าบีคอมเบอร์กับแก๊งออโตบอท ก็ได้ร่วมกันมาช่วย นะครับก็มาลุยกันแหละพูดง่ายๆ นะครับแล้วก็ ไล่เจ้าพวกดีเซปติคอนไปได้ นะครับแล้วก็ผืนป่ากับ ทะเลสาบ ก็เป็นปกติ ไม่มีใครไม่มีคนพวกรีเซปหรืออะไรมาใช้ก็นอกจากสัตว์ป่า นะครับสัตว์ป่ามาอยู่อาศัยอะไรประมาณนี้แล้วไอ้นี่เขาจะมี ก็คือปืนยิงออกมาเป็นดอกไม้แล้วก็มีนกเกาะไหลซึ่งงาน Third Party ก็เป็น X-Transport อีกนะครับที่ทำออกมา เป็นงาน เอ็ม พี นะครับเป็นงาน เอ็ม พี ซึ่งตัวนั้นผมว่าแจ่มแจ่มสุดแล้วแต่ถ้าเราเก็บไซส์ ดี เอ็กซ์ อย่างที่บอก ก็ต้องตัวนี้ นะครับเจ้า Beast Comber ระบบแปลงร่างจะจะไม่ค่อยวุ่นวาย นะครับ ร่างรถอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ร่างหุ่นผมว่าโอเค นะครับผมว่าโอเคเลย ก็ทั้งหมด นะครับ จะมีอยู่เจ็ดตัว ที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับที่แล้วก็ที่ผมเก็บอยู่ จริงๆเนี่ยในลายของเล่นของ MINIBOT เนี่ยมันยังจะมี Bumblebee ซึ่ง Bumblebee เขาก็มาทำของเล่นในไซส์นี้นะครับ Cliff Jumper นะครับแล้วก็ไอ้แก๊งใหม่ๆก็จะมีพวก Tailgate ซึ่งเป็นรถรถ รถสวยๆอ่ะรถสปอร์ตสมัยโบราณ นะครับแต่เป็นรถสีขาว รวมไปถึงรถถังซึ่งเจ้าวอผ่า นะครับ ของเล่นเนี่ยก็จะทำเป็นนี้ MINIBOT แต่เวลาเราดูการ์ตูนเนี่ย พวกรถถังมันก็ตัวใหญ่กว่าพวกนี้ถูกไหมครับดังนั้นเวลาเราเก็บเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บ MINIBOT นะครับ ก็เราก็เก็บวอลผ่านเพราะว่าวอลผ่านเนี่ย ของเล่นเขาก็ทำ ออกมามีไซส์ ดี เอ็กซ์ นะครับ Deluxe Class ก็มี ดังนั้น Warpath รถถังเราก็เก็บ Deluxe Bumblebee ทำมาเยอะแยะทุกไซส์ แต่เราก็ต้องเก็บไซส์ Deluxe Class นะครับ Cliffjumper เราก็เก็บ ดี เอ็กซ์ เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นไอ้พวกที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยที่ผมแนะนำไปเจ็ดตัวเนี่ยเราต้องเก็บตามที่ผมบอก แล้วก็สมัยใหม่ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกก็คือเจ้า Swerve เจ้า Swerve เนี่ย นะครับก็จะเป็นร่างเดียวกับเจ้าเกียร์แต่ย้อมสีและเปลี่ยนหัว นะครับ Swerve ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ที่ ที่ต้องเก็บแต่มันจะไม่ได้มามันจะไม่ได้อยู่แรกๆนะครับแล้วก็มีตัวไหนอีกนะ Hub ถ้าผมจำไม่ผิด Hub แต่ Hub เนี่ยของเล่นจะไม่มีแต่ Hub เนี่ยจะเป็นหัวรถบรรทุก ซึ่งสามารถลากตู้คอนเทนเนอร์ของ Optimus Prime ได้ นะครับตัวนั้น ถ้าเป็นงาน จี วัน ตัว MINIBOT จะมี แต่ของเล่นลายล่าสุดที่ที่ที่ผมบอกเนี่ยไม่มี นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายตัว Windcharger นะครับ พวกนี้ คือถ้าจะเก็บก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย จะเจอมันในบทสักเท่าไหร่ นะครับดังนั้น ตามที่บอกนะครับเจ็ดตัวนี้ จบ นะครับที่เหลือคุณก็ไปเก็บไซส์ Deluxe Class เอา นะครับ เอ็ม พี ก็ ไปงาน Third Party เอา นะครับก็โอเควันนี้ ผมมาแนะนำการเก็บเจ้า MINIBOTS นะครับ ยังไงก็แต่เพียงเท่านี้แต่ถ้ายังไงท่าน อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมลอง search ใน Google ดูนะครับมันจะเยอะมาก MINIBOT เนี่ย นะครับโอเควันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับให้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับโอเควันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย